โยนหมักไว้หลาย ปากละ เดี๋ยวรอยชัก น้ำมันเยอะมันมาอยู่แล้ว อ่าเมื่อกี้เขาโยนตรงไหนเขาได้ปลา ดิ้นยังอ้าเข้าแล้วนั่นน่ะเข้าแล้วมีดิ้นแล้วนะ โอ้ ปลามาจริงเว้ย โยนสองทีได้สองทีอุ้ยโอ้โหปลาช่อนด้วย
ไอ้คู่นั้นแหละ
เออปลาช่อนด้วย
ไอ้คู่นั้นแหละโดนตวงแล้ว
เออ เออ โอ้ แล้วมันไม่ขึ้นเลยหนุ่มเมื่อกี้
ตัวเล็กกว่านั้นหน่อย
เออที่เด่นอย่างอย่างเงี้ยโอ้กำเต็มมือเลยท่านผู้ชมไปตามดูตามดู ตามดูนี่นะเออมาได้จังหวะพอดีเลย โยนตุ้มเดียวได้แล้ว ปลาช่อน แล้วเมื่อกี้ได้ปลาอะไรที่อยู่ในถุงอ่ะ อยู่ในถุงปลาอะไร อ๋อไม่ใช่ปลาช่อนนี่โอ้โหตัว อันนี้โดนแล้วท่านผู้ชมนี่ เออผมเห็นกระโดดอยู่ในตรงนั่นน่ะ นี่ได้ปลาช่อนแล้วก็ ที่แหฮะ นี่ตัวนี้ก็อยู่ในถุงนี้ก็มีท่านผู้ชมอุ้ยตัวใหญ่ นี่ฮะนอน แผ่อยู่นี่อันนั้นตัวนั้นปลาช่อนครับท่านผู้ชม โยนเมื่อกี้นี่เองอ้าวยังไม่ตายนะเข้าถุงไปเรียบร้อยแล้วครับเก็บ สบายเลย
เห็นขึ้นไปดูแลของเขาอะตัวใหญ่
อืม
พุ่งปูด
เมื่อกี้เห็นอยู่นะเห็นฟองน้ำอยู่เมื่อกี้ตามไปดู ว่าแกกำลังชักอยู่ในนู่นนะ อีกทีหนึ่ง ไปดูไปดูอีกท่านผู้ชม กำลังชักอยู่กำลังชักอยู่ กำลังชักอยู่ ถ่าย YouTube อ่ามาดูวันนี้ เข้าไหม อ่ามีมี อ่ะ ตะเพียนเหรอ ไม่ไม่ใช่อ่ะเนี่ย
ปลาเขาเรียกอะไรไส้ไส้ไส้เน่า
ไม่นะ <laughs> เหมือนปลาขาว
ปลา เออ แป๊บเดียวตายแล้วไส้
อ่าเนื้ออ๋อเนื้อมันเนื้อมันนิ่ม
ไส้ท้องแตกนี่
เออ
เขาเรียกไส้เน่า
อ๋อ อืม เออตัวตัวใหญ่อยู่
แป๊บแป๊บเดียวไส้แตกแล้ว
เนอะ
ขึ้นมาแป๊บเดียวไปถึงครึ่งชั่วโมงท้องผูกแล้ว
ปลา ปลาเนื้ออ่อน
เออไส้มันจะเน่าก่อน
อืม
ท้องมันจะแตกท้องเน่าก่อน
ได้ไปแล้วท่านผู้ชมตอนนั้นได้ไปช่อนกับปลานิลปลานิลตัวใหญ่มากเลย
ได้
เออได้อย่างนี้เลย
เอ้าเมื่อกี้ที่เขาจับไม่ใช่ปลาช่อนเหรอ
คนละตัวกัน
อ๋อเขาได้ตัวแรก
อ่าเขาโยนสองทีแล้ว
เออเขาได้ทีแรก
เออ ปลาช่อน
อืมโอ้โหเข้าแล้ว
ปลาช่อนตัว เท่ากับที่มันเต้นอยู่นี่แหละ
อืม
หรือว่าตัวนี้ก็ไม่รู้น่ะ
แค่เราตรงนั้นมันมีคู่อยู่เมื่อวานก็
อ๋อ
มันมารัดกันอ่ะมาเค้ากัน
อ๋อ
จะวักจะไข่อ่ะ
อ๋อ
สองตัว
อ่าชักมาแล้วนะ
คู่กัน
ชักมาแล้วท่านผู้ชมสองตัวละ ทางโน้นได้ปลานิลกับปลาช่อน เนี่ยเรามาได้จังหวะพอดีเลย มาได้จังหวะพอดีได้เห็นปลาเลยท่านผู้ชมนี่ ปลาเนื้ออ่อน อ่ามาดูโยน สูงๆไม่ต้องรอละตอนนี้ มับ สวย วงสวิงสวย
ไปทับไอ้ตัวนู้นป่ะ
อ่า ลองมา
ไปยุ่งกับไอ้ตัวนู้นป่ะ น่าไปเวียง
ไม่ไม่ทับตรงนั้นไปเถอะ
ทับกันหรือเปล่า
ฮะมันเบี่ยงไปทางนู้นไม่ใช่เหรอแต่ปลามันขึ้นตรงนู้นนะ จะรอดูเขาหมัก
ถอยไม่ติด
ไม่ได้เลย ได้ ประมาณ สามนิ้วเนี่ยตัวเดียว ตัวเดียวดูๆเลยไม่ได้อย่างนั้นเลย ต้องเอามาแช่น้ำแล้วเพราะว่าปลาตัวใหญ่ตั้งสองตัว มาลุ้นกัน ตั้งหลายปาก มีหมักไว้ตรงนั้นอีก โอ้ นี่อีกเส้นหนึ่งนะท่านผู้ชมดู อีกเส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง ชักแล้ว มาลุ้นมาลุ้นชักแล้วชักแล้ว มองเห็นไหมมองเห็นเชือกไหม อ่าเริ่มเห็นข่ายแล้วเริ่มเห็นแหแล้ว เริ่มเห็นแหแล้วท่านผู้ชม เริ่มเห็นแหแล้ว เริ่มเห็นแหแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นกัน
โอ้กระบะกระเป๋าน่าดูเลย เออ ไปทางไหนแถวกันเลย
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ขยะซะแล้ว มานั่นนะฮะคนชักอยู่ข้างบนนะครับ คนชักอยู่ข้างบนนะครับ ไหลขึ้นมาแล้วครับ มีแล้วท่านผู้ชมติดแล้วฮะสองสามตัวอุ้ยได้หลายตัวเลย <laughs> โอ้ได้หลายตัวเลยไม่โอ้แถวเนี้ยโอ้ นะฮะโอ้โหปลาตัวอะไรนั่นน่ะโอ้ยมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆท่านผู้ชมสวยงามสวยงามโอ้ยล่วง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 ตัวหนึ่ง นะฮะ นี่มีปลาฉลาดด้วย ปลาฉลาดด้วยหนึ่งตัว ปลาตะเพียน อุ้ยปลาปลาไอฉลาดสองตัว อืมตะเพียนตัวใหญ่นะ สวยงามสวยงามแม่วันนี้ดวงดีดวงดี แต่เมื่อกี้ไปดูไข่ไม่ได้สักตัวเลย
หลาดน้อยเหรอ
ฉลาดน้อยตัวหนึ่ง
มีไอ้หลาดน้อยด้วย
เออ เดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นเลย ชาวบ้านหาปลา หาอยู่หากิน วิถีชีวิตธรรมชาติ ขยันก็ได้อย่างนี้นะฮะ ในธรรมชาติมีเยอะ ถ้าเราขยัน เต้นเหยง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 เลยท่านผู้ชม สุดยอดเลย อ่าอ๋อมีฉลาดน้อยตัวหนึ่ง โอ้ตัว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 ล่างใหญ่ตัวบนเล็ก โอ้ตัวสวยเลยท่านผู้ชม ปลาตะเพียนตัวสวยเลยตัวกลมดิกเลยอ้วน นี่นะผลงานผลงานนายพันเราเก่งมากเลย วันนั้นเราได้เห็นบิ๊กอุยไปแล้ว สี่ตัวเลย นี่ฮะเห็นเห็นกับตาเลยครับ เห็นกับตาเลยฮะ
วันนี้ วันนี้เปลี่ยนโฉม
สัจจะเลย
จากบิ๊กอุยเป็นปลาเล็กแล้ว
เออเดี๋ยว
สถานการณ์น้ำไม่ไหล
ถ้าเขาปล่อยน้ำเดี๋ยวก็ได้ลุ้นกันอีก
ได้ได้ลุ้นบิ๊กอุยหวายด้วย
เออ ได้หวายด้วย อืม โอ้ยแต่หลุดแล้วเออมัน หลุดง่ายเหรอแหพวกนี้เนาะ
ไอ้มัน
มันมี
สะบัดตัวไม่เสียบหัวก็ออกง่าย
อืมนี่ฮะโอ้ยตัวอ้วนหมึกเอฟเลยฮะ
อ่า ถ้าเสียบแล้วแกะถ้าเสียบแล้วแกะยาก
ตัวอ้วนหมึกเอฟเลยท่านผู้ชม อ้วนปักเลย เต็มมือเลย อ่ายังเหลือ ปลาฉลาดอีกตัวหนึ่ง ตัวจิ๋วเลย โอ้เที่ยวนี้ไม่ผิดหวังนะท่านผู้ชม เที่ยวนี้ไม่ผิดหวังเลย นี่มาดูแหเขาเนี่ย <laughs> เราลงขายไม่ได้ เออเออแหเขา
ไอ้ชะโดตัวใหญ่เข้าไปได้แดงเอ้ยตรงนี้เลยเขายิงเอา แม่งร่วมสองโลไอ้เหี้ยโอ้โ
อะไร
โอ้ยิงได้เลยเหรอ
ห
อะไรสองโลใหญ่ว่าเจ็ดแปดโลนะก็ได้
เอา
อืม
มันมันก็ใหญ่อะเนาะร่วมสองโลแล้ว
โอ้ยสองโล
อืม
สองโลนี่แหยังแทบได้เลย สองสองโลนี่แหขาด
อืม
แกมา
หวานกัน
แกมาแป๊บเดียวแกยิง
เหรอ
โอ้โหแกเอาขึ้นเลย
แถวนี้เหรอ
อยู่ตรงเขื่อนนี่ครับ
อืม
โอ้พวกนี้รู้
นี่ผมว่าปลาปลายี่สบแล้วทำไมมัน มันตัวสั้นจังวะแดงเดี๋ยว
ยิ่งใหญ่ยิ่งสั้นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ไหนวะ
อ้าวถ้ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่แบบเกือบสิบโลนะ
อืม
นี่นี่นี่
จะพุกลุกเลย
เออนี่ได้นี่ก็ขึ้นมาปลานิล
อ่า ยีสกเออยีสกเทศเลย
ยี่สบเซ่ใช่ไหม
ตัวดำยีสกเทศไม่ใช่ถ้ายีสกไทยตัวแดง
เออเนี่ย
ขาวแดงอ่ะ
อืม
เนี่ยยีสกเทศเกล็ดดำ
ร่วม
เขาเรียกยีสกเทศ
อืม
นี่แหละเอาไปแล้วเนี่ย
เอาไป
ฉีก
เออ
แล้ว
ขายฉีกขายฉัน
เหรอ
เออ
ฉีกขายฉัน
เออ
ฉีกขายเจ็ดเซนไปติดแปดเซนนี้อ่ะแม่ง
เออนั่นนั่นแหละยีสกไทยยีสกเทศ
เออ
อืม
ถ้ายีสกไทยตัวแดงแจ๋เลยแดงขาวแดง
เออ
อืม
อ่ะ
แต่ที่แต่ที่ยี่สบตัวใหญ่ๆมันจะยาวเนาะ
เออนั่นน่ะไอ้นี่ไอ้นี่สั้น
อืม อืมนี่ฮะ
ไอ้นี่สั้นเนื้อ
เออแล้วเจอไอ้นี่อีกอย่างหนึ่ง
ได้
ไอ้อะไรก็โห่เนี่ย
เออ
อืม
ตัวสั้นปุ๊กลุกเลย สองร้อยโลงี้เหี้ยสั้น
มันแปลกว่าปลายี่สบทำไมมันสั้นเลยคิดอยู่ในืใจอ่ะเออ
อ ม อืม
เห็นแต่ตัวเนี่ยยาวขนาดนี้ทั้งก็ตัวใหญ่เนาะ
มันได้ไงอย่างนั้นก็หลายโลอย่างนี้กี่โลเนี่ย
ไอ้นี่นี
ประมาณสองโลกว่า
่ ประมาณสองโลกว่าครับ
อ๋อมันก็ไม่นั่นเท่าไหร่
ที่ผมเอาขึ้นไปแล้วนี่
อ๋อนี่พี่ได้เองเหรอ
ใช่
อ๋อ
<laughs> มันฉีกขายผม
อ๋อเกล็ดมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ
ฉีกขายเจ็ดเส้นไปพันกับแปดเส้นอีกชิบหายโอ้โหคุ้มชิบหายแล้วก่อน
เออ
อ๋อมันหลุดไปแล้วแล้วไปโดนนู้น
เออ
ม้วนนี่เลยใช่ไหม
ไปไปติดแปดเส้นอีกไม่พันเข้าอุ้มเลยเขา
โน่นหน้าบ้านผมก็ได้สิบโลอ่ะ
อืม
เออ
หาสวัสดิ์อ่ะ
เออ
ยี่สก
เออ
เขาขายไปสองร้อยบอกคุณเลยที่หายเพื่อนมาขายผมบ้านติดกันด้วยคู่เขย เออเขาบอก
<laughs>